Hello everyone นะครับ ก็สวัสดีนักเรียน ทุกคนนะครับที่รับชมวิดีโอนี้อยู่นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วิชา Physical Education หรือวิชาพละศึกษานั่นเองนะครับนะครับ วันนี้อยู่กับ Teacher นพรัตน์วังคีรีนะครับ หรือ Teacher Bank นั่นเองนะครับวันนี้ Teacher Bank จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการ Warm up นะครับ เอ๊ะ Warm up คืออะไรนะ การ Warm up ก็คือ การ อบอุ่นร่างกายก่อนที่จะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬานั่นเองนะครับ มาดูการ warm up หรือการอบอุ่นร่างกายนะครับ สามารถ ทำอย่างไรได้บ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยว Teacher Bank จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ ก่อนที่จะไปถึงตอนนะ การออกกำลังกายเราจะต้องมา รู้กันก่อนนะครับว่า การอบอุ่นร่างกาย ทำเพื่ออะไรนะครับ ก็เป็นการทำให้เพื่อร่างกายพร้อมที่จะเล่นกีฬาและการ ออกกำลังกายนั่นเองนะครับทำให้เรา สามารถออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เล่นกีฬาได้เก่งขึ้น นะ ง่ายๆเลยนะครับ ทำไมเราต้องอบอุ่นร่างกาย นะครับเพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่การบาดเจ็บที่เราจะต้อง ล้มหัวเข่าถลอกชนเพื่อนหัวปูดหัวโนไม่ใช่นะครับแต่เป็นการป้องกันการบาดเจ็บนะครับ กล้ามเนื้อข้อต่อนะครับที่เราจะใช้ ในการออกกำลังกายนั่นเอง นะครับ การออกกำลังกายทำยังไงได้บ้าง นะครับเราก็สามารถ ถ้าเป็นสมัยนี้เนาะ teacher ก็จะแนะนำให้ search ใน YouTube นะครับ เราก็จะ พิมพ์เข้าไปเลยการอบอุ่นร่างกายนะครับก็จะมีวิดีโอแนะนำมากมายนะครับ หรือเราจะสามารถทำเองนะครับก็จะมี jogging นะครับ jogging ก็คือวิ่งช้าๆนะครับ marching marching ก็คือการวิ่งอยู่กับที่ นะครับ back kick นะครับ front kick ก็คือเตะหน้าเตะหลังนะครับวิ่งดีดส้น นะครับ แล้วก็นี่นี่มากมายนะครับซึ่งเราสามารถ ทำเองได้ที่บ้านก็ได้ สามารถ ปฏิบัติก่อนที่จะออกกำลังกายได้ยิ่งดี นะครับหรือควรที่จะปฏิบัติทุกครั้งก่อนการออกกำลังกายนั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยว teacher จะมีวิดีโอนะครับ การอบอุ่นร่างกายก่อนการออกกำลังกายให้รับชมนะครับ เด็กคนไหนที่ตอนนี้พร้อมไม่ได้ทำอะไรเลยสามารถ ปฏิบัติตามได้ ก็ปฏิบัติตามเลย นะครับ พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมแล้ว teacher เปิดเลยนะ อ่าเท่านี้นะครับเราก็พร้อมที่จะออกกำลังกายแล้วนะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของการอบอุ่นร่างกายหรือการวอร์มอัพนะครับ นะครับหนึ่งนะครับเพื่อทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้นนะครับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับค่อยๆทำงานเพิ่มขึ้น นะครับเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจและกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายนะครับอย่างเพียงพอ นะครับทำให้ลด อาการ หัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะครับ ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหน warm up นะครับก่อนที่จะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬานะครับก็จะทำให้ เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงร่างกายได้ดีนั่นเองนะครับ สองนะครับทำให้ระบบหายใจดีขึ้น นะครับอัตราการถ่ายเทออกซิเจนจากเลือดไปยังกล้ามเนื้อสูงขึ้นนะครับ นะครับการหายใจถี่การหอบเกินไปขณะเล่นกีฬานะครับก็จะ ค่อยๆ เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ ออกซิร่างกายนะครับใช้ออกซิเจนที่หายใจเข้าไปได้อย่างเพียงพอนะครับไม่เหนื่อยนั่นเองนะครับ นะครับหรือเข้าใจง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเราอบอุ่นร่างกายก่อน ที่จะไปออกกำลังกายหรือเล่นกีฬานะครับ เราก็จะ หอบน้อยลง นะครับแล้วก็หายใจได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สามนะครับทำให้ระบบกล้ามเนื้อและข้อต่อเคลื่อนไหวได้ดียิ่งขึ้น กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นมากขึ้น นะครับทำให้ก็คือถ้าเกิดว่าเรา warm up ก่อนการที่เราจะไปเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายเนี่ย ก็จะทำให้ เราเคลื่อนไหวได้ดียิ่งขึ้น อ่านั่นเองนะครับแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บ การใช้เนื้อเยื่อต่างๆลดความเสี่ยงการบาดเจ็บได้มากขึ้นนะครับหรือทั้งหมดนี้นะครับถ้าเรา warm up ก่อนก็คือ เพื่อ ความพร้อมในการออกกำลังกายต่อไปนั่นเองนะครับ อ่า เรารู้จักประโยชน์ของการอบอุ่นร่างกายแล้วต่อไปถ้าเกิดว่าเราไม่ warm up ล่ะนะครับหรือเราไม่อบอุ่นร่างกายก่อนการออกกำลังกายเล่นกีฬา จะส่งผลอย่างไรต่อร่างกายของเรานั่นเองนะครับหนึ่งลดประสิทธิภาพในการเล่นกีฬา ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนไม่ warm up ก่อน เด็กๆก็จะเล่นกีฬา สู้เพื่อนๆไม่ได้นั่นเองนะครับ สอง ลดประสิทธิภาพในการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายเมื่อสักครู่นี้ teacher พูดถึงการ ระบบการไหลเวียนเลือดนะครับระบบหายใจนะครับแล้วก็ระบบการทำงานของกล้ามเนื้อ สาม สามอย่างนี้นะครับก็จะ ลดประสิทธิภาพ น้อยลงถ้าเกิดว่าเราไม่ warm up ก่อนออกกำลังกายหรือเล่นกีฬานั่นเองนะครับสมรรถภาพทางกาย ด้านต่างๆลดลง วิ่งช้าลง ถ้าเกิดว่าไปเทียบกับเด็กที่ออกกำลังเอ่อที่ warm up ก่อนนะครับเราก็จะวิ่งช้ากว่าเขานั่นเองนะง่ายๆนะครับแล้วก็ สี่นะครับ มีโอกาสที่ เราจะบาดเจ็บในการเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายมากโดยเฉพาะการบาดเจ็บของข้อกล้ามเนื้อ ก็เช่นข้อเท้าพลิกนะครับใครที่ใครที่เคยข้อเท้าพลิกก็จะรู้นะครับว่ามันจะเจ็บมากนะครับรวมทั้งระบบไหลเวียนโลหิตนะครับทำให้เรา อาจจะเป็นลมได้หมดสติได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ warm up ก่อนนะครับหรือบางคนนะครับอาจจะทำให้หัวใจวายและเสียชีวิตได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับการ warm up ก่อนที่จะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬานะครับ นะครับวันนี้ teacher ก็จะมี การออกกำลังกายที่เราสามารถทำได้เองที่บ้านนะครับ เป็นการออกกำลังกายแบบ new normal ในยุคนี้นะครับยุคโควิดนะครับหนึ่ง เราสามารถเดินเร็ววิ่งเร็วบริเวณรอบๆบ้านหรือบริเวณสวนในบ้านนะครับเด็กๆคนไหนที่มีสวน อยู่ในบริเวณบ้านนะครับก็สามารถวิ่งหรือเดินเร็วได้นะครับเป็นการออกกำลังกายอีกหนึ่งแบบนะครับในยุคนี้นะครับ หรือเล่นโยคะ บางคนอาจจะไม่ชอบออกไปตากแดดนะครับก็เล่นโยคะได้ที่ในบริเวณในบ้านนะครับ body weight body weight ก็คือการใช้ ร่างกาย น้ำหนักของร่างกายในการออกกำลังกายเช่นการวิดพื้นการ ดึงข้อ การซิทอัพอะไรประมาณนี้นะครับ สี่ การเต้นแอโรบิกบางคนชอบโยกย้ายส่ายสะโพกนะครับก็สามารถเต้นแอโรบิกตาม ในคลิปวิดีโอได้นะตอนนี้ก็มีหลายๆคนนะครับที่ อัพ YouTube นะครับ ในช่องแอโรบิกนะครับลองไป search ดูนะครับ teacher ก็ยัง เต้นอยู่ที่บ้านเลยนะครับ ห้านะครับการกระโดดเชือกนะครับการกระโดดเชือกเป็นการเผาผลาญพลังงานได้ดีที่สุด นะครับเด็กๆก็ลองไปปฏิบัติกันดูนะครับแต่ว่ากระโดดเชือกนะครับ teacher ไม่แนะนำให้เด็ก เด็กอย่างเรา ทำเยอะนะครับอาจจะกระโดดเล่นที่บ้าน ได้นิดหน่อยนะครับแต่ไม่ควรกระโดดเยอะนะครับ วันนี้ teacher ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ see you next time นะครับบ๊ายบาย.